EnglishWithChanthy today นะคะ วันนี้เจนจะมาสอนภาษาอังกฤษพื้นฐาน ถ้าเราจะบอกว่า ฉันไม่ชอบ ฉันไม่รู้ ฉันไม่เห็นด้วย ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่ได้ยินนะคะ หรือฉันไม่เข้าใจ ตัวแรกเลยนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่เห็นด้วย เราก็พูดได้ว่า I don't think so. I don't think so อันนี้จะประมาณว่าฉันไม่คิดแบบนั้นนะคะ ก็พูดได้นะ หรือ I disagree ก็ตรงๆไปเลยว่า I disagree ก็ไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้นะคะ หรือ That's not how I see it. That's not how I see it ก็จะประมาณว่า ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นคล้ายๆกับ I don't think so นะคะ ส่วนฉันไม่รู้เราก็สามารถพูดได้ว่า I have no clue. I have no clue ก็ได้นะคะ หรือ I have no idea. I have no idea ก็ได้นะคะ หรือตรงๆไปเลย I don't know. I don't know คือฉันไม่รู้ประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่เข้าใจ เราก็สามารถพูดง่ายๆได้ว่า I don't understand. I don't understand ก็ได้นะคะ หรือ I don't get it. I don't get it ก็ได้นะคะ หรือ I didn't catch that. I didn't catch that ก็ได้นะคะ ก็คือไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่ชอบนะคะ ก็พูดได้ว่า I don't like it. I don't like it ก็ได้นะคะ หรือ I'm not into it. I'm not into it ก็แปลว่าไม่ได้อิน หรือว่าไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบก็ได้นะคะ หรือ That's not for me. That's not for me ก็ได้นะคะ หรือ It's not my thing. It's not my thing ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ฉันไม่เชื่อ ถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่เชื่อ เราก็สามารถพูดได้นะคะ อย่างเช่น I don't believe it. I don't believe it ก็ได้นะคะ หรือ I don't buy it. I don't buy it อันนี้เป็น idiom นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันว่าฉันไม่เชื่ออ่าส่วนฉันไม่ได้ยินเราก็สามารถพูดได้ว่า I can't hear you well. I can't hear you well เมื่ออ่าประมาณว่า ฉันไม่ค่อยได้ยินคุณอะไรประมาณนี้นะคะอ่าหรือ I wasn't following. I wasn't following เราเอาไว้ใช้ตอนที่เราฟังไม่ทันหรือว่าฟังไม่ได้ยินหรือตามไม่ทันก็ได้นะคำนี้เราจะประมาณว่าฉันตามไม่ทันเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรประมาณนี้นะคะ I wasn't following หรือจะถามไปเลยก็ได้ค่ะว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ What did you say? What did you say ก็ได้นะคะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรประมาณนั้นแค่นี้นะ